สาวโสดไร้คู่ทำยังไงให้ชีวิตมีความสุข ข้อ 1 มองดูประสบการณ์ดีๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นสำหรับสาวๆที่โสดสนิทเลยนะคะ ไร้คู่หรือว่าคุณอาจจะเคย แต่งงานแล้วก็หย่าร้างมาแล้ว หรือว่ามีแฟนมาแล้วแล้วก็เลิกกันแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากโสดแล้วมีความสุข คุณต้องคิดว่าอดีต หรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแค่ประสบการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งดีๆมากมายนะคะ เพราะว่าการอกหักผิดหวังเสียใจเนี่ยทำให้เรามีวัคซีนชั้นยอดที่ทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณคิดได้แบบนี้นะคะ ใจของคุณเนี่ยจะมีพลังแล้วก็อยู่อย่างเป็นโสดจนคนมีคู่ต้องอิจฉาเลยนะคะ ข้อ 2 นะคะ ไปออกกำลังกายช่วยให้จิตใจผ่อนคลายสำหรับสาวโสดแล้วอย่าคิดว่าอุ๊ยฉันโสดแล้วฉันไม่จำเป็นต้องไปออกกำลังกายดูแลตัวเองให้ดูดี ยิ่งโสดแหละ ยิ่งต้องไปออกกำลังกายนะคะทำให้หุ่นคุณดีหุ่นคุณ firm อยู่เสมอนะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยจะทำให้ เราเนี่ยหลั่งสารที่เรียกว่าสารแห่งความสุขก็คือสารเอนโดรฟินนะคะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณมองดูในกระจกแล้ว คุณเห็นตัวเองหุ่นดีหุ่น firm แบบว่าทรวดทรงองค์เอวดี คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยภูมิใจมากๆเลย ฉันโสดแต่ว่าฉันยังสวยนะ อย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกว่ารู้สึกดีกับตัวเองมากๆเลยนะคะ ข้อ 3 นะคะ ออกไปทำบุญบ้างหรือว่าไปช่วยเหลือการกุศล ซึ่งทำให้คุณเนี่ยจิตใจสงบ การที่เราเป็นโสดไม่ใช่ว่าโสดแล้วก็แบบว่าไม่ช่วยเหลือสังคมเลย ไม่ทำบุญเลย คุณควรที่จะแบบออกไปทำบุญบ้าง ปล่อยปลาบ้าง หรือว่าไปช่วย บริจาคสิ่งของให้เด็กผู้ยากไร้หรืออะไรก็ตามนะคะ การที่เราเนี่ยได้ทำบุญได้ทำสิ่งดีๆ จะทำให้จิตใจเราสงบมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 4 นะคะ ไปหากิจกรรมนอกบ้านทำบ้างนะคะ เที่ยวคนเดียวเนี่ยก็สนุกได้นะคะ การที่คุณโสดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้อง อุดอู้ตัวอยู่แต่ในบ้านนะคะ เพราะว่าไม่มีคู่ไม่อยากไปไหนเลย ซึ่งการที่เราโสดนี่แหละ มันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง การที่เราไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ต้องมีคนมาคอย จำจี้จำชัยหรือว่าบงการคุณจะกินร้านอาหารไหนก็ได้ คุณจะพักที่ไหนก็ได้ คุณจะทำอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าไปเที่ยวกับแฟนหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนซะอีกนะคะ ข้อ 5 นะคะ รักตัวเองให้มากขึ้นแล้วสิ่งดีๆเนี่ยจะตามมาเองนะคะ การที่เราเนี่ยเป็นคนโสดไม่ใช่ว่าเราจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยโสดฉัน ไม่สวยหรือเปล่า หรือว่าฉันไม่ดีหรือเปล่าทำไมฉันอาภัพคู่นะทำไมฉันไร้คู่นะ การที่คุณเนี่ยหันกลับมารักตัวเองนะคะ ว่าอุ๊ยฉันโสดเนี่ยฉันก็เป็นคนที่แบบว่าทำงานเก่งนะ ฉันก็เป็นคนที่รูปร่างดีนะ ฉันก็แบบว่าประสบความสำเร็จในด้านอื่นนะ คุณหันกลับมารักตัวเอง ชื่นชมตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ และเมื่อคุณรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะคะ อนาคตข้างหน้าคุณนุชเชื่อเลยนะคะว่า คุณไม่โสดแน่นอน เพราะว่าจะมีใครอีกคนนึงเนี่ยมาเติมเต็มความรักความสุขให้คุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแบบว่าจนล้นเหลือเลยนะคะ และนี่ก็คือนะคะวิธีการที่สาวโสดเนี่ยจะอยู่ยังไงให้คุณเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขอยู่แบบหลั่นล้าอยู่แบบมีพลังงานที่ร่าเริงพลังงานที่บวกในทุกๆวันนะคะ ลองเอาเคล็ดลับง่ายๆเนี่ยไปใช้ดูนะคะ
สำหรับใครที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ และต้องการจะปรึกษาความรักหรือว่าต้องการจะลงทะเบียนคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ add ไลน์แอดไปที่ @krunuddy นะคะ @krunuddy นะคะคุณนุชรอตอบ inbox ทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ